สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเดีย ppv ออกง่ายกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเดียจะพาพี่ๆมารู้จักกับรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ เป็นสวยๆเลยค่ะ เป็นสีดำๆนะคะ เป็น Toyota Innova 2.8G นะคะ คันนี้มาด้วยเครื่องยนต์ 2,800 cc เลยค่ะ ใครสนใจคันนี้ต้องดูให้จบนะคะ มาสภาพสวยๆ ใหม่ๆเลยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานไม่ต้องซ่อมอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ คันนี้นะคะจะมาพร้อมแบบกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ จะเป็นสีเทาอ่อนๆนะคะ แล้วก็จะมีคาดโครเมียมสวยๆเท่ๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็น piano black ค่ะ ตัวกระจังล่างนะคะ จะมีมาพร้อมคู่กับไฟตัดหมอกนะคะ ตัวไฟตัดหมอกนะคะ ขาวๆใสๆเลยค่ะ มีตรงไฟเลี้ยวตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกจะเป็นของไทโคอิโตะค่ะ จะเป็น part เดิมที่ทำให้กับโตโยต้าเลยนะคะ ไม่มีรอยร้าว ไม่มีรอยแตกนะคะ เป็นสภาพพร้อมใช้งานค่ะ ส่วนตัวไฟนะคะ ไฟจะได้เป็นไฟ multi reflector นะคะ ใสๆเลยค่ะ สวยๆเลย ไม่มีรอยนะคะ ริ้วรอย ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าวค่ะ มาสวยๆ เดี๋ยวให้พี่ๆดูตรงฝากระโปรงกันบ้างค่ะ ฝากระโปรงนะคะ มาแบบดำๆเงาๆเลยนะคะ เป็นสีเดิมๆของตัวรถเลยค่ะ สวยๆเลยคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูสีด้านข้างของตัวรถกันบ้างค่ะ สีด้านข้างของตัวรถนะคะ เป็นสีดำนะคะ ชั้นแลกเกอร์อยู่กันครบๆนะคะ สีดำเงามากๆค่ะ มีการสะท้อนถนนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอยต่อเหนือซุ้มล้อกันค่ะ รอยต่อเหนือซุ้มล้อนะคะ แนบสนิทค่ะ ระยะห่างช่องไฟเท่าๆกันเลย ดูแม็กนะคะ แม็กคันนี้นะคะจะได้เป็นแม็กสีแม็กเบอร์ 16 นะคะ แล้วก็ยางได้เป็นยางใหม่ๆเลยค่ะ เป็นยางดันลอปนะคะ ปี 21 ค่ะ ตัวร่องสะพานนี้ลึกๆเลยนะคะ เอาไปใช้กันต่อได้อีกยาวเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูใต้ซุ้มล้อบ้างค่ะ ใต้ซุ้มล้อนะคะ เดิมๆเลยค่ะ โช้คสปริงสภาพเดิมๆนะคะ เมื่อสักครู่เดียลองขับดูแล้วนะคะ ได้ความนุ่มค่ะ ดูกระจกข้างบ้างค่ะ กระจกข้างคันนี้จะเป็นกระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะ จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกข้างด้วยค่ะ เป็นไฟเลี้ยวของสแตนเล่นะคะ เป็นแบบเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างค่ะ ด้านในคันนี้นะคะ ตรงฝาข้างนะคะ ก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูป ABS นะคะ แล้วก็จะมีบุนุ่มนะคะ เป็นบุผ้ากำมะหยี่นะคะ เรื่องความสะอาดอะไรไม่ต้องกังวลนะคะ ก่อนส่งมอบจะมีการปรับสภาพให้อยู่แล้วค่ะ รอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ สามารถทำความสะอาดให้ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเบาะกันบ้างค่ะ คันนี้นะคะ จะได้แบบเบาะผ้าค่ะ เป็นเบาะผ้าทูโทนนะคะ เป็นสีเทาเข้มค่ะ ตัดกับลายสีดำๆนะคะ ดูสปอร์ตสปอร์ตค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพวงมาลัยกันบ้างค่ะ พวงมาลัยคันนี้นะคะ จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แบบ 3 ก้านค่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปสตาร์ทกันดูนะคะ เดี๋ยวลองสตาร์ทกันดูค่ะ สตาร์ทครั้งเดียวติดง่ายๆเลยนะคะ เสียงดังฟังชัดค่ะ แล้วก็จะมีมาตรวัดนะคะ จะมีขึ้นรายละเอียดนะคะ ขึ้นอินโนวาขึ้นอะไรนะคะ พี่ๆลองเห็นสังเกตดูเลขไมล์นะคะ เลขไมล์160,000เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สภาพมาแบบ พร้อมใช้ค่ะ ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะคะ ดูคอนโซลบ้างค่ะ สีดำสนิทนะคะ ไม่มีรอยกาวนะคะ ไม่มีรอยขูดขีดค่ะ ดูตัวเครื่องเล่นวิทยุกันบ้างค่ะ เครื่องเล่นวิทยุคันนี้จะเป็นแบบเครื่องเล่น DVD นะคะ แล้วก็ใช้งานได้ตามปกติค่ะ เสียงดังฟังชัดนะคะ เดี๋ยวเดียขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะคะ เดี๋ยวโดนเรื่องลิขสิทธิ์ค่ะ แล้วก็คันนี้ก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ แล้วก็แอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบปุ่มกด manual นะคะ หมุนกันง่าย ๆนะคะ แอร์มาแบบเย็นฉ่ำค่ะ คันนี้แอร์ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะคะ จะมี Eco Mode Power Mode มาให้พร้อมค่ะ ตัวเกียร์นะคะ สวยๆเลยไม่ต้องทำอะไรนะคะ ตัวหนังอยู่สภาพเดิมนะคะ ไม่มีลอกไม่มีร่อนนะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดค่ะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ พร้อมกับที่เก็บของด้วยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คเม็ดอาร์คกันบ้างค่ะ ลืมแจ้งไปตรงนี้เป็นที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ สะดวกสบายใช้งานง่าย ๆนะคะ มาเช็คเม็ดอาร์คกันค่ะ เม็ดอาร์คนะคะ เรียงเส้นสวยเดิมเลยนะคะ มาเดิมๆเลย แล้วก็ตัวสติกเกอร์นะคะ อยู่กันครบค่ะ ไม่มีการพ่นสีทับนะคะ ตัวหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยประแจนะคะ ทั้งด้านบนด้านล่างนะคะ สวยๆนะคะ คันนี้เป็นติด scuff plate มาให้แล้วนะคะ เป็นสีดำนะคะ เป็นพลาสติกขึ้นรูป ABS ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงฝั่งแถว 2 กันบ้างนะคะ ฝั่งแถว 2 นะคะ สภาพฝาข้างนะคะ ดูดีนะคะ เป็นพลาสติกขึ้นรูป ABS นะคะ สลับกับบุนุ่มนะคะ แล้วก็จะมี piano black ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเพิ่มมิติด้วยสีบรอนซ์เงินตรงนี้นะคะ เพิ่มมิติให้กับตัวฝาข้างค่ะ ดูด้านในกันบ้างค่ะ ตัวเบาะนะคะ นุ่มๆแน่น ๆ ค่ะ ไม่มีรอยขาดนะคะ ไม่มีรอยยุบตัวนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ จะมาพร้อมกับถาดวาง iPad หรือว่าจะวางของกินทานอาหารวางแก้วน้ำอะไรสะดวกสบายมากเลยนะคะ เป็นรถครอบครัวที่ตอบโจทย์มากเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นตัวท็อปนะคะ จะมาพร้อมซันรูฟเลยค่ะ นี่ตรงนี้จะเป็นช่องเปิดซันรูฟนะคะ แล้วก็จะมีแอร์แถว 2 แถว 3 ให้ครบนะคะ คันนี้ คือนั่งเย็นฉ่ำกันสบายทั้งคันนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องความร้อนเนี่ยคันนี้หายห่วงเลยค่ะ แล้วก็เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ มีซันรูฟมาให้สภาพฝ้านะคะ สะอาดสะอาดเลยค่ะ เกลี้ยงๆเลย นี่ให้พี่ๆดูสภาพกันนะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นนี่นะคะ แกะออกมาได้ค่ะ แล้วก็จะใช้เป็นวางพนักแขนด้วยค่ะ สะดวกสบายค่ะ เหมาะกับการเป็นรถครอบครัวเดินทางไกลได้เลยค่ะ เป็นรถที่อเนกประสงค์มากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คของคันนี้กันบ้างค่ะ เม็ดอาร์คนะคะ เรียงเส้นสวยเดิมนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยงอนะคะ ไม่มีการทำสีนะคะ สวยๆเลยค่ะ ดูรอยต่อเหนือซุ้มล้อกันบ้างค่ะ แนบสนิทนะคะ ช่องไฟเท่าๆกันค่ะ ตัวแม็กฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยครูดฟุตบาทนะคะ ดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังคันนี้นะคะ อุปกรณ์อยู่กันครบนะคะ ดูเราเริ่มจากด้านล่างกันค่ะ ด้านล่างนะคะ ตัวกันชนล่างนะคะ จะฝังไฟทับทิมมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวไฟนะคะ สภาพสวยใสนะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าว ไม่มีความเหลืองนะคะ เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ หาอะไหล่กันง่ายๆค่ะ เปลี่ยนง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ราคาไม่แพงนะคะ สปอยเลอร์นะคะ สปอยเลอร์ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะคะ แล้วก็จะมีเสาวิทยุนะคะ เป็นแบบ shark fin นะคะ เท่ๆเลยค่ะ เข้าห้างก็สะดวกสบายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพผิวด้านบนบ้างค่ะ มาดำๆเงาๆเลยนะคะ รอยฝุ่นรอยอะไรไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เพราะว่าคือเหมือนรถจอดอยู่แล้วมีฝนตกด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีแบบว่าคราบน้ำฝนอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนส่งมอบเราจะแบบทำทั้งข้างนอกข้างในให้อยู่แล้วค่ะ มาดูแถว3กันบ้างค่ะ แถว3นะคะ เราสามารถพับเบาะได้นะคะ เราพับเบาะลงไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็สามารถดึงขึ้นมาแขวนเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้นะคะ นี่สามารถทำได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ถ้าเราอยากจะ เราไม่มีเด็กนั่งข้างหลังนะคะ อยากวางของเราก็พับเก้าอี้แล้วก็แขวนขึ้นได้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็มีไฟมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ค่ะ นี่ อุปกรณ์อยู่กันครบนะคะ แล้วก็หมุนล็อกได้ตามปกติค่ะ เดี๋ยวเราดูหัวน็อตกันบ้างค่ะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยประแจนะคะ สวยๆเลยค่ะ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยประแจค่ะ ตัวไฟนะคะ ไฟสภาพเดิมเลยนะคะ เป็นของ อิชิโกะนะคะ จากอินโดนีเซียนะคะ สวยๆเลย อันเดิมๆเลยค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนแน่นอน สวยๆเลยค่ะ นี่ฝั่งนี้ก็เป็นถาดเดิมนะคะ เป็นอิจิโกะนะคะ นี่พี่ๆเห็นไหมคะ สวยๆเลย หัวน็อตไม่มีการขยับนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ตรงส่วนด้านข้างฝั่งซ้ายกันนะคะ ให้พี่ๆดูผิวพรรณของตัวรถกันก่อนค่ะ สีผิวพรรณนะคะ มาดำๆสวยๆเลยค่ะ รอยต่อเหนือซุ้มล้อมาแบบแนบสนิทนะคะ ตรงนี้จะห่างหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวเดียจะดูให้นะคะ ว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ดูแม็กบ้างค่ะ แม็กนะคะ เดิมๆเลยค่ะ เป็นไม่มีรอยครูดฟุตบาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะ แถว2นะคะ สภาพเบาะนะคะ ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยยับนะคะ นุ่มๆแน่นๆนะคะ มีรอย QC จากโรงงานอยู่เลยนะคะ ยังไม่มีการทำอะไรค่ะ คันนี้นะคะจะติดฟิล์มมาให้รอบคันแล้วนะคะ พี่ๆไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคะ แล้วฟิล์มที่ได้นะคะ เป็นฟิล์มสภาพดีด้วยนะคะ เป็นฟิล์มแบรนด์ดังนะคะ เป็นฟิล์มลามิน่านะคะ ไม่ทราบพี่ๆมองเห็นกันไหมนะคะ นี่เป็นลามิน่านะคะ เป็นลามิน่ารอบคันเลย ได้ทัศนวิสัยที่ดีนะคะ และกันร้อนได้ดีเยี่ยมด้วยค่ะ ทุกบานของคันนี้นะคะ จะเป็นบานกระจกจากโตโยต้าทุกบานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คเม็ดอาร์คกันนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ เดิมๆเรียงเส้นสวยๆเลยค่ะ ไม่มีการทำสีนะคะ ไม่มีรอยยุบรอยงอนะคะ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวค่ะ เดี๋ยวดูฝั่งข้างคนขับค่ะ ฝั่งข้างคนขับนะคะ สภาพเบาะนุ่มๆแน่นๆนะคะ ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยยับนะคะ คอนโซลนะคะ สีดำสปอร์ตเกลี้ยงๆเลยค่ะ คันนี้จะมาพร้อมกับแอร์แบ็ก7ใบรอบคันนะคะ เพราะฉะนั้นเดินทางได้อย่างปลอดภัยหายห่วงนะคะ ตรงนี้จะเป็นเส้นคาดสีเทาๆด้วยนะคะ สวยๆเลย แล้วก็จะมีเป็นสีดำนะคะ ตรงนี้เป็นที่เก็บของนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ นี่กดเข้าไปแล้วก็เปิดมานะคะ เป็นช่องเก็บของนะคะ ด้านล่างก็มีปกตินะคะ รอย QC อะไรอยู่กันครบนะคะ สติกเกอร์อยู่กันครบค่ะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยประแจนะคะ สภาพสวยเดิมเลย ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยประแจค่ะ หัวน็อตนะคะ สวยๆนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ เรียงเส้นไม่มีบุบ ไม่มีคด ไม่มีงอนะคะ สวยๆเลยค่ะ ฟิล์มก็เป็นฟิล์มลามิน่าเหมือนเดิมนะคะ โลโก้โตโยต้าอยู่กันครบทุกบานนะคะ เป็นคันที่พร้อมใช้นะคะ ทำการปรับสภาพภายนอกภายในอีกนิดหน่อยก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหาในการใช้งาน เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์ที่นั่งกันได้7ที่นั่งเลยนะคะ หรือจะใช้พับเบาะเพื่อขนของก็สะดวกสบายค่ะ คันนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวครอบสีเดียวกับตัวรถค่ะ ไฟเลี้ยวสภาพดีนะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าว ไม่มีความเหลืองนะคะ ดูแม็กกันบ้างค่ะ แม็กนะคะ ไม่มีรอยครูดฟุตบาทค่ะ ระยะห่างมาเท่าๆกันนะคะ ไฟสวยเดิมค่ะ ใสๆนะคะ ไม่มีความเหลืองนะคะ ตัวไฟก็อะไหล่ก็หาไม่ยากนะคะ ค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ราคาถูกๆเลย บานหน้านะคะ ก็มีโลโก้โตโยต้าที่กระจกชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องเครื่องกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใต้ฝากระโปรงกันค่ะ ให้พี่ๆฟังเสียงก่อนนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,800 ซีซีนะคะ เป็นตัวท็อปรุ่น G เลยนะคะ มีซันรูฟให้นะคะ เป็นตัวท็อปมีอุปกรณ์ครบทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหัวน็อตแก้มกันนะคะ หัวน็อตแก้มนะคะ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยประแจนะคะ ตรงนี้ยังมีเป็นแต้ม QC อยู่เลยนะคะ ตัวไฟนะคะ สภาพสวยเดิมเลย ตัวคานหน้าหม้อน้ำนะคะ ตรงๆเลยนะคะ ไม่มีการคด ไม่มีการงอนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยประแจนะคะ นี่เป็นรอย QC ดั้งเดิมอยู่เลยนะคะ ตัวไฟเป็นเดิมๆเลยค่ะ ไฟก็เป็นอิจิโกะเหมือนกันนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ หัวน็อตสภาพเดิมๆ หัวน็อตแก้มนะคะ มาเดิมๆเลยค่ะ นี่นะคะ ไม่มีของเหลวไหลรั่วซึมนะคะ เสียงดังหน่อยนะคะ สภาพสายไฟนะคะ สมบูรณ์ค่ะ หัวน็อตนะคะ สวยๆเลย รูกลมๆคมอยู่ สติกเกอร์เหรียญบาทอยู่กันครบนะคะ ไม่มีการพ่นสีทับสติกเกอร์นะคะ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะคะ รอยรูกลมๆคมอยู่ค่ะ สติกเกอร์ดั้งเดิมนะคะ หัวน็อต เดิมๆนะคะ สวยๆเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเดียจะสรุปให้พี่ๆฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Innova นะคะ 2.8G นะคะ เป็นตัวท็อปเลยนะคะ มาพร้อมกับหลังคา Sunroof นะคะ คันนี้เป็นปี 2018 ค่ะ มาในราคาพิเศษเพียง 699,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเดียเพชรยนต์นะคะ 095-998-9961 นะคะ ไม่มีเวลามาไม่เป็นไรนะคะ จองมาก่อนก็ได้ค่ะ เพราะของที่บริษัทเป็นบริการจองแบบออนไลน์นะคะ แล้วก็เข้ามาเช็ครถอะไรได้เลยค่ะ หรือว่า ถ้าอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อเดียเพชรยนต์นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ เครดิตดีๆนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนยาวๆ 84 งวดไปเลยค่ะสำหรับคันนี้ รถของเพชรยนต์นะคะ การันตีได้เลยนะคะว่าไม่มีการชนโครงสร้างหนักนะคะ เป็นรถที่พร้อมใช้งานค่ะ เอาไปใช้ต่อได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องซ่อมอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะสำหรับรถของบริษัทเรา อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมติดต่อเดียเพชรยนต์นะคะ อยากให้รีวิวคันไหนเพิ่มเติมเป็นพิเศษ อยาก พี่สนใจรุ่นนี้อยากให้น้องเดียรีวิว แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ เดียจะหารถตามหารถที่คุณพี่ชอบนะคะ แล้วก็จะทำการรีวิวให้นะคะ ให้พี่ๆเอาไปพิจารณาตัดสินใจนะคะ ก่อนจะจากกันไปถ้าเดียพูดผิดพลาดประการใดนะคะ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ และสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เดียเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ